สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ช่องลุงเพชรพาชมนะครับผม มีโอกาสได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมวัดแสนสุขครับผม อันนี้จะเป็นรูปอันองค์เทพต่างๆเนาะครับ วัดแสนสุข อยู่ทางไปบางแสนนะครับผม จังหวัดชลบุรีครับ อันนี้จะเป็นต้นสะระครับ ดอกกำลังออกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นสาระ ครับออกดอกงามๆเลยครับผม จุดนี้ก็จะเป็นองค์เทพต่างๆเนาะครับผม นี่นะครับ วัดแสนสุขชลบุรีครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งความสวยงามของวัดนี้นะครับผมเป็น ทองแดนนรกสวรรค์อีอย่างนี้แหละครับ ครับ บรรยากาศในวัดร่มรื่นครับต้นไม้หลายครับพี่น้อง น่าเที่ยวอยู่ครับ ครับเป็นองค์เทพต่างๆครับผม มีโอกาสพาพี่น้องมาเที่ยวเมืองเที่ยวชมนะครับผมมื้อนี้ มาจุดนี้ก็จะเป็นบ่อพญานาคครับผม แต่ว่าน้ำแห้งครับ น้ำบ่มีแล้วครับผม นี่นะครับอ๋อมีอยู่ครับพี่น้องมีอยู่น้อยนึงครับ ครับผม เป็นบ่อพญานาคเนาะครับ ครับ นี่แม่นางกวักพอบครับผม มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ แล้วก็มีเป็นบ่อพญานาคครับอยู่จุดนี้ครับผม ครับ บรรยากาศน่าเที่ยวอยู่ครับพี่น้องร่มรื่นดีครับฟังข้างหน้าก็จะเป็นองค์เทพต่างๆเนาะครับผมอีก มุมหนึ่งครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทาง ชมเมืองนรกสวรรค์อีกอย่างครับผมมันมาจุดนี้ก็สิเป็นอ่า จุดตรงอ่าจักราสิบสองราศีเนาะครับผม สำหรับปีเกิดของแต่ละคนนะครับอ่าราศีผู้ใดสิตกอันใดนี่แหละครับ ครับผม สิเป็นจุดนี้ครับ นี่ครับเป็นจุดอ่า สิบสองราศีครับผม ครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า แห่งเกียร์ครับมีพระถังซัมจั๋งนั่งครับพี่น้อง นี่ครับ พระถังซัมจั๋งครับขี่ม้าเนาะครับอันนี้ก็จะเป็นแห่งเกียร์ครับผม แล้วก็บริวารเพิ่นครับ ตือป้วยกายครับสัวเจ๋งครับผม สิเดินทางไปชมพูทวีปกันละมั้งนะครับ นี่ครับพระถังซัมจั๋งครับผม จุดนี้นะครับเนาะออกจากพระธรรมซัมจั๋งมาหมองนี้ก็สิเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับผม มากราบมาไหว้มาสักการะกันนะครับขอพรกันก่อนครับผมหมองนี้ครับผม พระโพธิสัตว์องค์ใหญ่ครับหมองนี้ก็มาสิเป็น บ่อสำหรับให้อาหารปลาครับพี่น้อง ฝั่งนั้นก็สิมีนกนะครับผม มีนกพิราบครับผม นี่ครับอันนี้ก็สิเป็นปลาครับพี่น้อง มาให้อาหารปลาอาหารเต่าครับผมมีเต่ามีปลาเต็มเลยครับพี่น้องครับ ครับ วัดแสนสุขนะครับผม เต่าขึ้นมาพอดีพี่น้องครับโตเป็นไงได้ครับผม ครับเต่า ครับนี่ก็ส่วนมากเป็นปลาสวายครับเต็มเลยครับผม ปลาเต็มนะครับพี่น้องผมครับบ่อนบุมบัมบุมบัมอยู่ เพิ่นเอาอาหารให้เนาะครับผม สระน้ำครับผม สำหรับให้อาหารปลาครับจุดนี้ครับผม เต่ามาอีกแล้วครับเต่ามาหาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผมโตเป็นไง มาขึ้นมา นี่ครับครับ <laughs> ผมตอนนี้ก็ถ่ายมุมข้างบนให้เบิ้งเนาะครับ ปลาหลายครับพี่น้องเพิ่นกำลังให้อาหารปลาอยู่ครับ ขึ้นเต็มเลยครับผมครับ ปลาสวายปลาดุกครับ โตเป็นไงพี่น้อง ครับผมผมมาตรงจุดนี้ก็สิเป็นอ่า บ่อของ พระอภัยมณีครับผม ชีเปือย แล้วก็เป็น นาง พันธุรัตน์ครับแล้วก็สุดสาครเนาะครับผม บ่อในวรรณคดีครับ ในตำนานสมัยเป็นเด็กน้อยเคยได้เรียนกันอยู่เนาะครับผมพี่น้อง ครับ นี่ครับมีสุดสาครครับผม อันนี้ก็เป็นชีเปือยครับ นี่เป็นนางพันธุรัตน์เอ้ยนะครับผม ท้าวสุสาครครับตรงนี้ครับผม มาจุดนี้นะครับมาตรงนี้ก็สิเป็น สุนทรภู่ครับบรมครูแห่งประเทศไทยครับ นักกวีเอกของประเทศไทยนะครับผม ครับ สุนทรภู่ครับผม ครับ ตรงด้านหลังสุนทรภู่นี้ก็จะเป็นอ่า ศาลของ กุมารทองนะครับผมผู้ใด สิมาขอโชคขอลาภครับผม ครับมาจุดธูปขอเพิ่นหมองนี้เรื่อยๆครับ เลยครับ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภครับผม ครับทางด้านหน้ากุมารทองเพิ่นก็สิมีอ่าชูชกครับผม แล้วก็กันหาชาลีครับ นี่นะครับ ชูชกกันหาชาลีครับโอ้มีฮอตบักฮักมานะ มนุษย์เขียวครับ <laughs> พระเอกฮอลลีวูด <laughs> ครับผม นี่แหละครับ ทั้งหักมีทั้งท้อครับผม ครับเพิ่นเอามาถวายเนาะครับสไปเดอร์แมนครับผม เพิ่นเอามาถวายกุมารทองนะครับ นี่แหละครับกุมารทองที่ ถ้าผู้ใดที่มาขอโชคขอลาภครับผม ครับนะครับมาจุดธูปขอเพิ่นมื้อนี้แล้วก็เสี่ยงเซียมซีเนาะครับผม นี่แหละครับ ส่วนมากมื้อใกล้ๆหวยสิออกครับผมคนคนสิมาหลายครับ วัดแสนสุขหม่องนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ มาจุดนี้นะครับผม พอออกจากอา อาสมอาสมของกุมารทองแล้วครับก็สิพามาเบิ่งอ่า สิบสองนักษัตรหรือยังครับนี่ครับ สิมี ประจำปีเกิดนะครับ มีปีขานปีกระต่ายครับ มีนาคมีงูนะครับผม มีหมามีหมามีลิงไปพุ่นละครับพี่น้อง อันนี้สลับปีเถาะนะครับผม เป็นกระต่ายเนาะครับ นี่ปียังน้อเนี่ยเนาะครับ มาลงครับผม พญานาคเนาะครับ อันนี้มะเสงครับผมขี่งูใหญ่ครับ อันนี้ปียังน้อครับพี่น้องครับผม มาเมียเนาะครับเนาะมาเมียนะครับขี่ม้าครับผม อันนี้ปีเกิดผู้ใดน้อนะครับ อืมขี่แพะนะ ครับผม <laughs> ปีมะแม่เนาะครับผม อ่าขี่แพะครับ อันนี้เด้อนะครับ ขี่ลิงเนี่ยปีวอกเนาะครับผม แล้วก็มาขี่ไก่ครับผม ละกาเนาะครับ ขี่ไก่ครับผม นี่ก็ ปีหมาครับปีจอครับผมอันนี้ครับผม จอครับ อันนี้ก็ปีหมูนะครับผม ครับ ลงมาทางด้านนี้ก็ จะเป็นอ่า ที่ชีวิตเพิ่นเพิ่น ขี้โพงให้กระรอกมาเพิ่นว่าอันนี้ครับผม ครับ นี่นะครับ คนยืนซีโพงให้กระรอกอยู่ครับ อันนี้เป็นกระโตกระรอกนะครับผม อันนี้ก็เป็นโพงครับ ฝั่งนี้จะเป็นคติเตือนใจนะครับผมอันนี้ก็ เพิ่นก็จะเฮ็ดขึ้นมาแบบว่าจับปลาสองมือสั่นครับผมมองนี้ครับผม วันนี้ก็จะเป็น จุดใต้ตำตอครับว่าครับ เป็นคำถอนนะครับผมเป็นคำสอนบอกไว้ครับ ใต้ตำตอ อันนี้ก็ตักน้ำลดหัวตอ คือความหมายบอกว่าพูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่องครับ อันนี้เป็นขิงข้าขึ้นวอครับผม นี่ครับ ภาษาอีสานก็เอิ้นขิงขากเนี่ยเขียดตะปาดแน่นอนครับผมภาษาภาคกลางก็คางคกขึ้นวอครับผม คนที่มีฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดีก็มักจะแสดง กิริยาอวดดีจนลืมโตไปครับนี่เพิ่นครับเป็นคำสอนให้ นะครับมาทางนี้ก็สิเป็น มักดีหามจั่วครับ มักซัวก็หามเสาไปครับนี่ครับ ชอบหาความใส่โต ก็สบายได้งานเบา บ่ชอบเรียน มีพฤติกรรม ดี บ่ต้องทำงานหนักครับบ่ต้องลำบากครับผมมักดีหามจั่วนะครับผมมักซัวหาหามเสาไปครับพี่น้อง อันนี้มันก็มาสิเป็นความหมายครับว่ากำปั้นทุบดินครับผม ครับ นี่ก็ ตัดหางปล่อยวัดครับผม เหลือเขาจนต้องปล่อยไปตามเลี้ยงตามเล้าเนาะครับผมอันนี้ก็ตัดหางปล่อยวัดครับ นี่แหละครับ ที่ไปใส่ก็ไปอ่าเอาบอยู่แล้วตัดหางปล่อยวัดภาษาบ้านเขาเนาะครับ มาเบิ่งพ่อใหญ่นี่แล้วเข็นครกขึ้นพ่อเขาครับผม ทำงานที่ยากเกินความสามารถของตนเองเนาะครับผมเข็นครกขึ้นภูเขาครับ อันนี้เพิ่นว่าบ่มีห่วงหาห่วงมาใส่คอเจ้าของครับผมนะครับ ครับ นี่นะครับมาฟังทางด้านนี้นะครับผมทำนาบนหลังคนครับผู้ ที่หาผลประโยชน์จากผู้อื่นโดยมิชอบธรรมครับผมนี่ครับ ทำนาบนหลังคนมาฟังนี่ก็ที่เป็นบ้านแตกสาแหลกขาดครับผม นะครับบ้านแตกสาแลขาดครับ ฝั่งทางนี้ก็ที่นาเนื้อใจเสือครับผม ครับ มองหน้าเป็นคนใจดีแต่จิตใจที่มีแต่ความโหดร้ายเนาะครับผม ตรงนี้ครับนาเนื้อใจเสือ มองนี้ก็ ล้วงคองูเห่าครับ ผู้ที่มีความกล้ารูปคนนะครับผม อันนี้ก็ ขว้างงูไม่พ้นคอเจ้าของครับผมเฮ็ดอีหยังไปแล้วกับว่าพ้นโตเจ้าของวกกลับมาหาเจ้าของคือเก่านะครับความหมายครับผมตรงนี้ครับ มาฟังทางนี้เลยก็จับปูใส่กระด้งครับ จับว่างหมองนี้ก็ไต่ออกหมองนี้จับว่างหมองนี้ก็ไต่ออกหมองนี้จับอยู่เบิดมือครับจับปูใส่กระด้งมาฟังทางนี้เนาะครับผม เฉือนด้วยมือลบด้วยเท้าครับผม เป็นคนที่รักษาคำพูด พูดจากลับกอกนะครับผมความหมายครับ หมองนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็น เด็กน้อยครับ นั่งวัดรอยเท้าผู้ใหญ่นะครับผม อันนี้ก็สิจับแพะชนแกะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นคำว่าได้ดีขี่แพะไล่คำว่าครับผม อันนี้ก็ได้ดีขี่แพะไล่อันนี้ก็สาวใส่ให้กากินครับ มีอย่างก็ไปเว้าเบิดเปิดเผยเบิดครับผม สาวใส่ให้กากิน อันนี้ก็ตีงูให้กากินครับผมใส่ละงูหักมืดเราพี่น้องเลย <laughs> ครับ มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำครับผมอันนี้ครับ บ่ซอยแล้วก็ยังสิขัดขวางทวงความเจริญผู้อื่นครับเพิ่นว่าเนาะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็สิจับได้ค่าหนังค่าเขาครับกำลังงมลมงัวลมควายอยู่ครับผมกำลังมีดปาดเลยครับผม เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาจับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาจับผมค่าหนังค่าเขาครับ อันนี้ก็ความหมายก็คือสร้างตายเบิดโตครับก็เอาใบบัวมาปิดครับที่ไปปิดมิดได้จังไดเนาะครับผม ทำความผิดยังไว้กับปิดบังไม่ค่อยมิดครับผมนี่ครับ มาทางนี้ก็ถอนรากถอนโคนเลยครับผม ครับทำลายจนหมดสิ้นซากหมดเหลือต่อครับผมนี่ถอนรากถอนโคนแล้วครับ โอ้ยอันนี้แห้งคักครับผมนี่ ครับ ฉี่กระป๋อมได้ท้องครับผมสาภากลางกับกิ้งก่าได้ทองครับ คนจนพอมีเขาแน่จากน้อยกับจองห้องครับนี่แหละครับ กิ้งก่าได้ทองครับทองเส้นบางใหญ่ครับผม ไปซุบหัวก็มาว่าท่านได้ไปซุบไหมละมั้งขี่สนิมกินเบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำขึ้นให้รีบตักครับผม น้ำขึ้นให้รีบตักถ้ามีโอกาสเราก็รีบฉวยเอาไว้ครับ อันนี้ก็น้ำท่วมปากครับว่าอย่างก็บออกบ่ได้ครับ นี่นะครับน้ำท่วมปากครับผม ทุบหม้อข้าวตัวเองครับ อันนี้ครับผม นั่นแหละ นะครับผม นะครับน่าเที่ยวครับพี่น้องร่มรื่นดีครับผมเป็นสำนวนโวหารสุภาษิตคำพังเพยครับ ที่เพิ่นเฮ็ด ขึ้นมาไว้เป็นจุดเป็นจุดให้ ประชาชนได้มาเที่ยวชมกันครับผมอันบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้ต้นไหลครับผม เย็นสบายครับผม เมื่อนี้คนอาจสิหน่อยนะครับ ฟังทั้งนี้กับแม่นอย่างนะครับพี่น้องครับ เถ่าหัวงูครับผม คนที่มีอายุสูงแล้วความคิดในทางที่บ่ดีในทางชู้สาวครับ สลอแสแลกับผู้หญิงผู้หญิงเด็กน้อยหมู่นั้นไปเนาะครับผมเขาเอิ้นเถ่าหัวงูครับผมเถ่าบ่อยู่สมเถ่าครับ ทางด้านนี้ก็สิเป็นไก่งามเพราะขนครับผม นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นคนงามเพราะแต่งนะครับผม นะครับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งครับ อันนี้ก็หน้าวายหลังหลอกครับผม นะครับ อันนี้ก็เอาไม้ซี่ครับงัดไม้ซุ่งเนาะครับพี่น้องเลยครับ ไม้อันนี้เดียวครับผม เบื้องท่อนซุ่งมานะครับบักไง ครับไม้ซีกมัดง่ายซุงครับผม นะครับเดี๋ยวผมไปพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งทางในครับพวก เบิ้งแดนนรกสวรรค์ครับบ้านนะครับ